ยี่สิบกว่าเข่าเลยครับ มาดูคู่นี้ครับคู่ที่หกของรายการครับ ศึกจิตเมืองนนท์ครับ เป็นการพบกันระหว่างขุนศึกน้อย ศิษย์แก้วประพลครับเจอกับยอดเพชร ศรีสุวรรณในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ แหมคู่ที่แล้วนี่ดูกันไป จุกกันไปครับ เข่าเสียบไปไม่ต่ำกว่ายี่สิบเข่า มาดูคู่นี้กันบ้างครับ ยอดเพชร ศรีสุวรรณในมุมน้ำเงินนี่ก็สีเสื้อก็คือดาบแปงนครบาลเลยครับ ไฟนี้ใช้ศรีสุวรรณครับ ทางด้านมุมแดงก็ขุนศึกน้อย ศิษย์แก้วประพลครับ รูปร่างนี่ก็ สูสีครับแต่ยอดเพชรแกผมยาวกว่า มาดูยกที่สามครับสถานการณ์ หลังหมดสองยกแรกครับ ราคาอยู่เสมอขุนศึกน้อย รูปร่างจะดูตันกว่าเล็กน้อยขุนศึกน้อยส่วนยอดเพชรแกนี่ สูงกว่ากันนิดนึงครับ ขุนศึกน้อยพยายามหวดซ้าย ยอดเพชรก็ เขี่ยเขี่ยตบตบแล้ววางขวา แลกแข้งครับตอนนี้อยู่ในช่วงแลกแข้ง วางซ้ายขุนศึกน้อยครับ สายมาอีกโอ้ยมีศอกครับยังติดกาดอยู่ เดินมาวางแข้งซ้ายยอดเพชรสวนแข้งขวา เตะขาต่อยหมัดกับขุนศึกน้อย เช่นเดียวกันครับยอดเพชรรอจังหวะครับตอนนี้ วางแข้งซ้ายตังเตะหลุดไป ขยับเข้าหาขยับเข้าหาวางเตะขาต่อยหมัด เดี๋ยวจับนายครับยอดเพชร เปลี่ยนแล้วครับเข้ามาวงในบ้างครับแน่แต่ขุนศึกน้อยก็ดันออกมาก่อน ขุนศึกน้อยขยับมาวางซ้าย วางซ้ายอีกแข้งซ้ายมาเป็นชุด ตอนนี้ครับ ได้ทีทำข้างเดียวก่อนครับขุนศึกน้อย ขยับขยับขยับครับ มีแย่หมัดแล้ววางแข้งซ้ายยังติดอยู่ เตะย้ำๆมาเรื่อยๆเลยครับสำหรับขุนศึกน้อย ศิษย์แก้วประพล ยอดเพชรยังตั้งรับเหนียวแน่นครับ ยังไม่เร่งครับยอดเพชร วางซ้ายยอดเพชรแกก็ถีบดักไว้ครับ วางแข้งขวาคืนเหมือนกันครับยอดเพชร ขยับขยับครับขยับขยับวางซ้ายวางซ้ายย้ำไปอีก ตีครับยอดเพชร ดันแล้ววางซ้ายขุนศึกน้อย ขุนศึกน้อยดูว่าจะ ออกอาวุธเยอะเลยครับตอนนี้ย้ำไปที่ สีข้างครับของยอดเพชรครับ แข้งซ้ายของขุนศึกน้อยครับ แข้งซ้าย ขยับแล้วครับขยับหลอกขยับวาง วางแข้งซ้ายมาลำตัว ยอดเพชรต้องจับแล้วครับโดนเยอะๆไม่ดีครับ แทงแล้วคาไว้ สับมือชกกันต่อเดินเดินวาง แบบนี้ต้อง ดูยกยาวๆเลยครับสี่ห้านี่ต้องดูครับ ยกนี้ยังวางแรกแข้งกันอยู่ ขุนศึกน้อยนี่ ยกนี้เตะไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งเลยครับแข้งซ้ายของแกครับ หมดสามยกครับสถานการณ์ ราคานี่ไหลมาอยู่ขุนศึกน้อยขยับต่อถึง สามหนึ่ง ครับสามช่วงตัวครับ ออกอาวุธได้เยอะครับเตะย้ำไปเรื่อยๆแหละครับ ยอดเพชรนี่ยังรออยู่ครับยังรออยู่ ไม่รีบไม่ร้อนเลยครับ ราคาครับ สามหนึ่ง ครับ สามหนึ่ง แม่นี่ ป๋าชุนก็มาครับ คุณ ธีรพงษ์ธีระเดชพงศ์ครับโปรโมเตอร์ชื่อดังครับศึกเกียรติเพชร รวมทั้งศึกมวยไทยเจ็ดสี่ครับ มาดูยกที่สี่ครับ ต่อยหมัดน้ำกระจายครับขุนศึกน้อยยอดเพชรพยายามเดินเข้าใน เดินแล้วเสียบเข่าจับ ล็อกคอตีแต่เป็นขุนศึกน้อยตีก่อน ยอดเพชรครับ ตีซ้ายโอ้โหเสียบได้รุนแรงครับ แทงซ้ายมาอีกแล้วครับขุนศึกน้อย เสียบเข่าขวายอดเพชรตี ขุนศึกน้อยพยายามเด้งตีครับยอดเพชรก็คว้าคว้าไว้ เดินวางซ้ายครับขุนศึกน้อยแต่ยอดเพชรแกเข้ามาจับแล้วตีครับตีอีก ตีโอ้โหขี่เลยครับ สำหรับยอดเพชรครับ ขุนศึกน้อยพยายามต่อยหมัด แต่ยอดเพชรก็จับแล้วไม่ให้ออกอาวุธแล้วครับจับในแทง ตัดล่างไม่ได้แทงแล้วเสียบไว้ครับยอดเพชร ยอดเพชรดันดันแล้วตี ขุนศึกน้อยพยายามกระทุ้งสู้ ยอดเพชรครับตอนนี้ ได้ทีครับยกที่สี่ครับ เดินจับแล้วยอดเพชรพยายามจับ จับรัดขวาง ขุนศึกน้อยก็ขวางไว้ครับ ไม่ให้จับง่ายๆครับ เดิน เดินเล็งอยู่วางซ้ายติด ยอดเพชรจับจับแล้วเข้าใน เข้าในยังไง ยังไง ตีขุนศึกน้อยยกคืน สูสีครับตอนนี้สถานการณ์ยังสูสีเดินวางซ้ายขุนศึกน้อยย้ำไปอีก ยอดเพชรเดินชนเดินชนโอ้ยหักลูกนี้เสียเหลี่ยมครับ แต่ลุกขึ้นมาก็วางซ้ายครับขุนศึกน้อยย้ำ ยอดเพชรจับ ขวาแล้ว ยกข้ามกำแพง ลากเข้ามุม เดินหน้าครับยอดเพชร ขุนศึกน้อยก็ต่อยย้ำครับโอ้โหแล้วโดน หักเหลี่ยมอีกแล้วครับขุนศึกน้อยครับ ยอดเพชรขยับเข้าหา จับใน ลอยเข่าเลยครับสำหรับยอดเพชรครับ เดิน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 ทั้งยก ยอดเพชรเสียบเสียบ ขุนศึกน้อยเริ่มจะ ขาลงไปแล้วครับอาวุธไม่ค่อยออกแล้วต่อยหมัดดักครับ พยายามต่อยหมัดยอดเพชรจับแล้วจับแล้วเสียบเข่า เดินจับแล้ว แล้วก็หมดยกที่สี่ครับ สถานการณ์โอ้โหต้องบอกว่า พลิกเลยครับตอนนี้ เปลี่ยนข้ามมาอยู่มุมน้ำเงินแล้วครับ ราคามาอยู่ฝั่งยอดเพชรแล้วครับ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งครับ ยกที่สี่นี่แกเอาไปทั้งยกครับยอดเพชร จับตีจนขุนศึกน้อยนิ่งเลยครับ มาดูยกสุดท้ายครับยังสูสีครับ ขุนศึกน้อยพยายาม วางแข้งซ้ายครับยอดเพชรก็เดินสู้ขุนศึกน้อยวางซ้าย ยอดเพชรตีครับตอนนี้เข่าทำงานแล้วครับ ราคายังค่อยๆไหลลงครับยังอยู่ ยอดเพชรอยู่ครับช่วงเลอะขึ้นยกมาครับ วางซ้ายเดิน จับแล้วก็จับแล้วตี เดินต่อครับ ยอดเพชรตั้งรับอยู่ครับขุนศึกน้อยเล็งแล้วต่อย ต่อยหมัดแทงเข่า แทงเข่ายอดเพชรพยายามกระตุก ยังไม่ได้ครับ เสียงเชียร์ตอนนี้นี่ปั่นป่วนแล้วครับ เพราะว่าเป็นขุนศึกน้อยวางแข้งต่อเนื่องแล้วมีต่อยหมัดครับ เอาแล้วเอาแล้ววางซ้าย จับใน ยอดเพชรตีได้ครับ ขุนศึกน้อยก็ไม่ยอม ตีคืนเหมือนกันไม่ยอม ปั่นป่วนเลยครับบนล็อกวางสายดักยอดเพชรเสียบเกือบหล่น เกือบทะลุเชือกออกไปครับ วางซ้ายต่อโอ้โหทำได้ดีครับช่วงนี้โอ้ย ขุนศึกน้อยก็วางซ้ายยอดเพชรก็จับดันครับดัน เวทีมุมก็มั่นใจครับทีมงาน บอกว่าเดินต่อครับบอกให้ขุนศึกน้อยเดินเดิน เลือกเป้าแล้ววางซ้าย ยอดเพชรเบิ้ลโอ้โหเข่าครับยอดเพชรยัดเข่า ขุนศึกน้อยแกเบิ้ลเข่าเบิ้ลแข้งซ้ายมาได้ทีเดินต่อครับขุนศึกน้อย วางซ้าย มาโยนเข่า โอ้โหยัดเข้ามายังติด มันปวนมันปวนครับมันปวน ยอดเพชรมั่นใจแล้วไม่เข้าแล้วครับ ขุนศึกน้อยยังต้องเดินยังต้องเดินมาหาวางซ้าย วางแทงโอ้โหแข้งซ้ายครับต่อเนื่องครับ พอใจหรือยังพอใจหรือยังครับยังไม่พอ เดินต่อ ยังไม่พอครับขุนศึกน้อยวางซ้าย เลือกแล้ววางซ้าย ยังไง โอ้โหแล้วพอช่วงปลายยกก็หมดยกพอดีครับ เอาละครับวัดใจกรรมการครับสถานการณ์ที่เวทีนี่อยู่ไหน ชี้ไหนชี้นั้นเลยครับซ้ายกับขวาน้ำเงินกับแดง ไปที่มุมน้ำเงินครับโอ้โห ยอดเพชร ศรีสุวรรณครับ ก็เอาชนะคะแนน ขุนศึกน้อย ศิษย์แก้วประพลไปครับโอ้โหสูสีครับชิงดำจนหมดยกห้าเลยครับ วันนี้ต้องไปพักกันก่อนเลยครับช่วงหน้ายังมีมวยสากลสมัครเล่นมาให้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ